ไปตลาดยามแลงกันครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้นะครับเนาะ บิดมอเตอร์ไซค์ไปตลาดครับ แลงๆ เลยนะครับเนาะ ได้ไข่ ได้หมูสับ ได้ใบกะเพรา แล้วก็ได้พริกครับพี่น้อง หลังจากที่ได้ของครบแล้วก็กลับบ้านกันครับพี่น้อง เริ่มมืดแล้วนะครับเนาะ มาฮอดบ้านก็เอาหมูนะครับเนาะมาล้าง ใบกะเพรามาล้าง แล้วก็เด็ดให้เรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้กินแบบง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อีกแล้ว <laughs> ของทุกอย่างก็เอามาล้างเนาะครับเนาะ แล้วก็เอามาตำครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หนีบ่พ้นเผ็ดโสตายคือเก่าครับพี่น้อง ตำเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในกระทะครับ ตั้งน้ำมันขึ้น เอาหมูมาครับพี่น้อง มื้อนี้ แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับพี่น้อง ปื๊ด เบิ่งสีของพริก <laughs> แล้วก็ปรุงให้เรียบร้อยครับ ได้รสชาติที่ต้องการก็เอาใบกะเพรามาใส่ครับพี่น้อง อุ้ย เป็นตาแซ่บอย่างคักครับพี่น้อง มื้อนี้ครูอ๊อดขออนุญาตตักราดข้าวเลยนะครับเนาะ คาบนี้กินผู้เดียวครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็ไปกินกันเลยครับ แซ่บเด้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง มาครับ โอ้โห มื้อนี้ขอราดข้าวเลยนะพี่น้อง น้องสาวกลับแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยแบบซื้อแนวมาเฮ็ดกินเนาะครับเนาะ บ่ได้ไปบ้านน้า สุดยอด ในกระทะว่างหั้นแบ่งกินสองรอบครับพี่น้อง แซ่บตัวตายครับ